ต้องบอกว่า Money Chat เป็นรายการที่เป็นเพื่อนนักลงทุนมาตลอดนะครับแล้วก็ผมเองก็ตาม คือนอกจากตัวเองได้รับเกียรติไปพูดด้วยบ้างแล้วเนี่ยก็ยังตาม Money Chat หลายหลายตอน ผมว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราได้ ติดตามฟัง ข้อคิดฟังแนวทางของ คุณครูของปรมาจารย์นักลงทุนเก่ง ๆ หลายท่าน แล้วผมคิดว่าอันนั้นเป็นการช่วยให้เราได้ได้ความรู้ แล้วก็ได้ติดตามเพราะว่าตลาดได้ ได้คำแนะนำดีๆ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมบอกเป็นเพื่อนนักลงทุนที่ที่ดีมากต่อก็ก็อยากให้ Money Chat เนี่ยอยู่กับนักลงทุนไปอีกนานนะครับ ครับผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่แย่นะครับเราเราเห็นตลาดหุ้นลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันเพราะฉะนั้นก็ ปีหน้าก็มีลุ้นว่าน่าจะกลับมาได้แต่ว่าทำไมกลับมาได้ก็เราก็มองว่ามีโอกาสที่เฟดเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปอีกสักหน่อยแล้วก็หยุดที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเฟดหยุดเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นสัญญาณว่าหุ้นน่าจะกลับมาได้บ้างนะยิ่งถ้าเฟดส่งสัญญาณว่าอาจจะลดดอกเบี้ยก็ยิ่งดีทีนี้ความเสี่ยงก็คือว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะแย่หรือเปล่า ถ้าเศรษฐกิจมันจะ ค่อยๆแย่แบบ soft landing อันนี้หุ้นน่าจะดีมากและเศรษฐกิจแย่แบบรุนแรงเป็น hard landing หุ้นก็จะแย่มากก็เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเราลุ้นว่าเฟดน่าจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยได้ประมาณสักกลางปี แต่ต้องลุ้นต่อว่าพอเฟดหยุดแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ถ้าเศรษฐกิจ soft landing ผมว่าหุ้นน่าจะดีมากครับจริงๆเราแนะนำว่ามีมีสองสามแนวนะครับแนวแรกคืออยากให้ลองดูหุ้นแนว defensive ถ้าเราคิดว่าเศรษฐกิจจะแย่เนี่ยหุ้นพวกนี้อย่าง healthcare นะครับพวกบริโภคหรือพวกหุ้นซอฟต์แวร์เนี่ยน่าจะดีมากอย่างกรุงศรีก็แนะนำกองทุน global brand เงี้ยซึ่งเป็นกองทุนหุ้นแนว defensive นะครับแต่เราเชื่อว่าเศรษฐกิจถึงจะแย่ก็จริงแต่ว่ามันมีบางส่วนของ เศรษฐกิจหรือว่าอุตสาหกรรมที่มันโตได้อย่างดีจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นหุ้นแนวแบบ transformation อย่างอย่างกองทุน global growth นะครับกรุงศรี global growth นะครับก็เป็นหุ้นแบบรถยนต์ อี วี นะครับเป็นเรื่องของแบบการแพทย์สมัยใหม่นะครับเป็นหุ้นซึ่ง จะโตได้จากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีของโลกน่าสนใจอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆแม้เศรษฐกิจจะแย่ลงนะครับ แนวที่สามที่ผมคิดว่าไม่ควรพลาดคือ อี เอส จี นะครับผมคิดว่า อี เอส จี กำลังเป็นเทรนด์ที่มาแรงมาก เงินไหลเข้า อี เอส จี sector เนี่ยมหาศาลมากแต่ละปี เราคงไม่ควรพลาดแล้วก็ไม่ไม่ใช่แค่ว่าเงินไหลเข้า มีหลักฐานพิสูจน์แล้วว่าหุ้น อี เอส จี เนี่ย perform ดีกว่าหุ้นทั่วไป ในทุก ในทุกภูมิภาคของโลกก็แนะนำว่า อี เอส จี ควรจะน่าสนใจแล้วก็อย่างกรุงศรีมีกอง เค เอฟ อี เอส จี ซึ่งเป็นหุ้นที่เน้นลงทุนในกิจการซึ่งไม่ใช่แค่รักโลกแต่ว่า มีกำไรเติบโตดีด้วยนะก็แนะนำว่า อี เอส จี เนี่ยมันมัน เป็นธีมซึ่งมาแรงจริงๆแล้วก็เราก็ไม่ควรจะพลาดครับต้องบอกว่า เราคาดเดาไม่ได้หรอกว่าตลาดจะ bottom เมื่อไหร่นะครับก็อาจจะ bottom ไปแล้วก็ได้ไม่มีใครรู้หรืออาจจะ bottom อีกกว่านี้อีกในช่วงปีหน้านะครับทีนี้ในชุดช่วงจังหวะตลาดที่ปรับลงมาแรงๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นโอกาสการเก็บของคือลงทุนส่วนหนึ่งแนะนำว่าอย่าลงเยอะนะครับก็ค่อยๆทยอยแบ่งไปลงแรงๆทีก็ลงลงทุนสักทีหนึ่งนะครับ ผมเองได้พยายามจะแนะนำผู้ลงทุนว่าแม้ปีนี้เราจะเจอตลาดเป็นตลาดหมีครับลงมาแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ตลอดทางเนี่ยมันมีจังหวะตลาดเด้ง mini rally หลายรอบ แล้วเด้งแต่ละครั้งเนี่ยเราได้ผลตอบแทนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา เชื่อว่าแม้ตลาดจะลงหรือ sideway เนี่ยมันจะมี mini rally อยู่ตลอดทางเนี่ยเราก็จะจะต้องหาจังหวะเข้าไปบ้าง เข้าไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำกำไรก็อาจจะออกมาเป็นการ เข้าออกระยะสั้นได้บ้างเหมือนกันในในการลงทุนนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นการลงทุนแบบ เป็นน้ำจิ้มแล้วกันคือไม่ไม่อยากให้เป็นส่วนใหญ่ของพอร์ตเราพอร์ตเราควรจะเป็นการลง ในช่วงตลาด กำลังราคาถูก แล้วถือยาวนะครับสามปีห้าปีขึ้นไปนะครับแล้วก็แนะนำว่า ในเงินร้อยบาทเนี่ยควรจะเป็น core portfolio แปดสิบบาทขึ้นไป ก็คือเป็นการลงทุนกระจายทั่วโลกหลายสินทรัพย์นะครับถ้าใครชอบหุ้นตื่นเต้นจีนเวียดนามคริปโตทองคำให้เป็น satellite port เป็นส่วนเสริมไป ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่วนเสริมเนี่ย เวลาตลาดดีก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เวลาตลาดแย่เราจะเจ็บตัวหนักก็ ป้องกันความเสี่ยงด้วยการจำกัดวงส่วนเสริม satellite port ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าผมคิดว่าเรากำลังจะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปีที่ถือว่าแย่มากนะครับตลาดหุ้นแย่ตราสารหนี้แย่ทั่วโลก ทั้งหมดเกิดขึ้นจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดและเงินเฟ้อนะครับผมก็ขอให้พรให้ผู้ทุกคนเนี่ยเราผ่านปีนี้ไป โดยที่เรายังแข็งแรงทั้งร่างกายสุขภาพของเราแล้วก็ พอร์ตแข็งแรงด้วยนะครับ หวังว่าปีหน้าทุกคนจะกลับมา stay strong นะอย่างชื่อรายการวันนี้นะครับ stay strong คือเราจะกลับมาแข็งแรงมากกว่านี้ในปีหน้าหุ้นน่าจะขึ้นแล้วเราก็จะได้มีกำไรในพอร์ตหุ้นเราทีหนึ่งครับผม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ